Ra Paura Upara Prithvi Akasha.
กว่า เจ็ดสิบ ปีที่ Godzilla ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และความหวาดผวามาตลอด และครั้งนี้ Godzilla Singular Point กำลังจะพาคุณไปพบมุมมองใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในการดีไซน์ Godzilla นะครับ ก็จะมาดูกันว่าเบื้องหลังของ Godzilla Singular Point เนี่ยดีไซน์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่เห็นในหนังว่า Godzilla Singular Point เนี่ยมันจะมีฟอร์มเหมือนกับชิน Godzilla นะครับ แต่จะต่างกันนิดหน่อยที่ชิน Godzilla มันเป็นวิวัฒนาการตามจักรพันธ์ของมัน แต่ของ Singular Point อ่ะค่อนข้างไปทางสิ่งมีชีวิตเหนือมิติเนาะทำให้วิวัฒนาการของมันเนี่ยไม่ค่อยเหมือนเวอร์ชันอื่นเท่าไหร่นะครับ โดยจะแบ่งเป็น สี่ รูปลักษณ์หลักด้วยกัน หนึ่ง Godzilla Aquatilis รูปแบบเริ่มต้นเป็นสัตว์น้ำยักษ์ที่อาศัยทะเลลึก ปรากฏตัวครั้งแรกแบบไม่ชัดเจนตอนที่ สาม และโผล่เต็มตัวตอนที่ หก Godzilla Amphibia วิวัฒนาการขั้นกลาง ปรับตัวให้ดำรงชีวิตได้ทั้งในน้ำบนบกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำโผล่ตอนที่ เจ็ด Godzilla Terrestris รูปร่างเริ่มกลายเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดมากขึ้น และ Godzilla Ultima ร่างสมบูรณ์ที่รูปร่างก็เป็น Godzilla คลาสสิกเนาะ ทีมงานเนี่ยออกแบบตั้งใจให้แต่รูปแบบเนี่ยสะท้อนถึงวิวัฒนาการตามสภาพแวดล้อมแบบวิทยาศาสตร์ อย่าง Ultima เนี่ยมีรายละเอียดที่ซับซ้อนนะครับ เช่นกระดูกสันหลังคล้ายกับเกราะ ดวงตาที่แสดงอารมณ์ ซึ่งเชื่อมโยงกับธีมความเป็นมนุษย์ในสัตว์ประหลาด เพราะว่าตาของตัว Ultima เนี่ยมีความเหมือนตามนุษย์อยู่เนาะ เดี๋ยวเบื้องหลังชื่อและที่มาของ Godzilla Singular Point นะครับ จริงอยู่รู้แหละว่ามันชื่อโกจิระเนาะ แต่คำสะกดญี่ปุ่นของโกจิระใน Singular Point เนี่ยแตกต่างจากโกจิระที่เรารู้จักกันนะครับ อักษรคันจิโบราณในเรื่องเนี่ยคือโกจิระถูกเขียนคันจิที่อ่านว่าโคชิระ ซึ่งประกอบด้วยคำว่าโคชิที่แปลว่าประวัติศาสตร์ แล้วก็ระผมกระโดดลิ้นไม่ได้นะครับ ที่หมายถึงการรวบรวม ซึ่งต่างจากก็อดซิลล่าปี ห้าสี่ และชินก็อดซิลล่าที่ก็ใช้คันจิอ่านว่าโกจิระเหมือนกันนะครับ แต่สะกดคนละแบบ และตัวละครในเรื่องเนี่ยก็สับสนกับชื่อมันเหมือนกันนะครับ เพราะเนื่องจากตัวโกจิระเนี่ยมันก็อ่านว่าโคชิระเหมือนกัน มันอ่านว่าโคชิไม่ใช่โกจิ อย่างตัวละครพระนางอย่างเมย์แล้วก็ยุนเนี่ยก็ยังอ่านผิดไปโคชิระเลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือไอชื่อฟอร์ของมันเนี่ยทั้ง Ultima Aquatilis Amphibia Terrestris นี้ไม่เคยถูกพูดถึงในอนิเมะเลยนะครับ ชื่อฟอร์ของมันเนี่ยถูกเปิดเผยครั้งแรกผ่าน figure ของ Bandai นั่นเอง มันไม่เคยพูดถึงในอนิเมะมาก่อน โดยชื่อความหมายเนี่ยก็อ่ะ Aquatilis จากภาษาละตินแปลว่าสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ Amphibia เป็นภาษากรีกละติน มาจากคำว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ Terrestris ละตินแปลว่าบนบก แล้วก็ Ultima สุดท้าย ส่วนดีไซน์โดยรวมเนี่ยแฟนคลับเป็นคนตั้งชื่อให้ว่ากิวล่าโกจิ มันกับชินโกจินะครับ ชินโกจิคือเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาโดยรวมทั้งทุกดีไซน์เข้าไป เป็นชินโกจิ กิล่าโกจิก็เหมือนกันนะครับ เนื่องจากกิล่าเนี่ยเป็นการผสมคำว่า singular ไงกิล่า ก็เลยนำมารวมกันกลายเป็นโกจิ ฉายานี้เนี่ยก็สะท้อนถึงความเชื่อมโยงระหว่างก็อดซิลล่ากับแนวคิดความเอกฐานของตัว Singularity ในเรื่องนะครับ โดยกว่าจะมาเป็น Godzilla Ultima สุดทรงพลัง เขาผ่านการเปลี่ยนร่างถึง สี่ ขั้น แต่สิ่งทำให้ก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้แตกต่างจากทุกยุคทุกสมัย คือแนวคิดการออกแบบที่โตโฮวางกฎเหล็กไว้ข้อเดียวก็คือ ตั้งแต่ Godzilla Aquatilis สัตว์น้ำลึกลับ สู่ Amphibia ผู้ครองสองโลกก็คือบนบกและน้ำเนาะ Terrestris เจ้าแห่งบนบก การเป็นสัตว์บกเต็มรูปแบบ แล้วก็ Ultima ร่างสุดยอด ทีมงานเนี่ยได้รับอิสระในการออกแบบเต็มที่ โดยมีข้อแม้จากโตโฮว่าอย่าให้เหมือนก็อดซิลล่าเวอร์ชันเก่า ก็ต้องต้องฉีกเนาะ ก็จัดไปนะครับ ผู้ผลิตอย่างโยชิซาวะต้องการก็อดซิลล่าตัวนี้ส่งความรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ไม่มีทางออก และความกลัวที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้ ก็เลยออกแบบก็อดซิลล่าตัวนี้แทบจะเป็นสิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาที่เย็นชาของ Terrestris หรือว่ากรอบกระดูกสันหลังของ Ultima ที่ทุกรายละเอียดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายความหวังของมนุษยชาติให้พังทลายลง เบื้องหลังการออกแบบ Godzilla Singular Point เนี่ยคือการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และก็จินตนาการนะครับ โดยผู้ออกแบบยามาโมริซึ่งเขาออกแบบทั้งลาดอนและกิลัสมาด้วย เขาก็ได้ใช้ไดโนเสาร์ยุคครีเทเชียสเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจหลักนะครับ อย่างยามาโมริก็เลือกไดโนเสาร์เทอโรพอดไดโนเสาร์กินเนื้อเนาะ อย่างเช่น T-Rex เป็นต้นแบบเพื่อความดุดันและความสมจริง โดยเฉพาะร่าง Terrestris เนี่ยที่ดูไปทางไดโนเสาร์กินเนื้อเทอโรพอดที่เราคุ้นหูกันนะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยมันดูไม่เหมือนโกลซึ่งถึงแม้หลายคนจะบอกว่าดีไซน์มันเนี่ยอิงจากโกลโซลัสแต่ส่วนตัวมันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับ มันไม่เหมือนสองดีไซน์ก่อนหน้าอย่างไอตัวใต้น้ำเนี่ยก็อิงจากตัวไททานโนซอรัสใช่ไหม ตัว Amphibia ก็เป็นตัววาลานนะครับ แต่ Terrestris เนี่ยมันก็เหมือนเทอโรพอดทั่วไปเนาะ และตัวยามาโมริเนี่ย ก็เลยย้อนกลับไปยุคโชวะอีกครั้งโดยนำผิวหนังก็อดซิลล่าดั้งเดิมเนี่ยมาปรับใช้ แต่เพิ่มรายละเอียดไปไม่ให้เหมือนคนในชุดยางนะครับ อย่างการออกแบบในช็อตล่า Ultima เนี่ยคือมีขาหนาขาขนาดใหญ่และหางยาวมาก คำนวณตามหลักแรงโน้มถ่วงเพื่อรับน้ำหนักตัวขนาดยักษ์ มีผิวหนังย่นแบบแรดเราจะเห็นว่ารูปแบบสเกลของผิวหนังของตัวก็ Ultima เนี่ยมีความแปลกพอสมควรนะ มันเป็นรอยริ้วๆไง มีลักษณะเหมือนกับแรดอินเดียเนาะ และร่างกายที่โน้มไปข้างหน้า เพื่อขยายการเคลื่อนไหวและความสมดุลของร่างกาย แล้วก็ค่อยไปทางไดโนเสาร์ด้วยเนาะ โดยยามาโมริเนี่ยควบคุมการเคลื่อนไหวให้มันเนี่ยเหมือนเป็นสัตว์ที่มีชีวิต แล้วก็มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหวที่หัวด้วยนะครับ ไม่ให้มันเนี่ยสะบัดตัวเร็วเกินไป เพราะมันมีร่างกายใหญ่โตด้วยทำให้มันเนี่ยเคลื่อนไหวช้านะครับ และยูกิคาเนกิก็มีคอนเซปต์ที่ว่าเขาออกแบบกรามของตัวก็ Ultima เนี่ยอิงมาจากขากรรไกรเสือเขี้ยวดาบทำให้ก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้ มีขากรรไกรที่กว้างมาก เวลาอ้าปากทีก็ขนลุกพอสมควรนะครับ เพราะฟันภายในเนี่ยมันซ้อนกันหลายชั้นด้วยทำให้สรุปก็คือดีไซน์โดยรวมนะครับ Godzilla Aquatilis ร่างน้ำรูปร่างคล้ายไททานโนซอรัสผสมกับโมซาซอรัส มีผิวสีแดง ท้องสีเบจ ครีบหลังสีส้ม มีอวัยวะพิเศษก็คือครีบเล็กที่ขาหน้า มีเขาบริเวณศีรษะและครีบแก้มคล้ายกับไททานโนซอรัส แล้วก็มีหางยาวสิ้นสุดด้วยครีบก้าง เน้นการเคลื่อนไหวคล่องแคล่วใต้น้ำ Godzilla Amphibia ร่างสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก มีการผสมผสานระหว่างวาลาน แล้วตัวก็อดซิลล่าลงไปนะครับ โดยหางเนี่ยมีหนามสามแฉกแทนครีบ ขาหน้าขนาดใหญ่กว่าขาหลัง แถมเดินลากกับพื้นต่างหาก แผ่นกระดูกสันหลังเริ่มเหมือนก็อดซิลล่ามากขึ้น แต่เสริมหนามรอบคอและหางแบบวาลาน ผิวหนังเป็นเกราะสากท้องเรียบ เริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมบนบก Godzilla Terrestris รูปร่างได้แรงบันดาลใจมาจากโกโลซอรัส ซึ่งอย่างที่บอกไปมันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะ นอกจากหัวที่มันค่อนข้างจะยาวอ่ะ เออคล้ายๆอยู่ มีผิวสีเขียวน้ำเงินท้องสีเหลือง ปากล่างที่ยื่นยาว ตาอยู่ใกล้กับปาก และท่าทางเนี่ยยืนในแนวราบคล้ายกับไดโนเสาร์กินเนื้อ มีหางยาวและกรงเล็บขนาดใหญ่ ข้อมือเนี่ยหักเข้าหาตัว เริ่มมีความเร็วมากขึ้นและความคล่องแคล่วบนบก และ Godzilla Ultima รูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ ลำตัวใหญ่ ขาหนา ท่าเดินโน้มตัวไปด้านหน้าคล้าย T-Rex แผ่นกระดูกสันหลังเป็นรูปใบเมเปิลสีขาวกระดูกและมีลวดลายเส้นสีแดงคล้ายกับเส้นเลือดที่ครีบหลังด้วย ผิวหนังเป็นกรอบ segment แข็ง ตาเล็ก ฟันแหลมคมเรียงกันหลายชั้น สัดส่วนเนี่ยลำตัวสั้นแต่ขาใหญ่โตเพื่อรับน้ำหนักตัว เป็นการผสมผสานระหว่างคลาสสิกก็อดซิลล่าและก็เพิ่มความสมจริงไปด้วย ในแง่สเกลสัตว์ประหลาดนะครับ ก็เรียกว่าจากทะเลลึกสู่การเป็นร่างสุดยอดของสิ่งมีชีวิตที่ท้าทายกฎของธรรมชาตินะครับ Singular Point เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของสัตว์ประหลาดเท่านั้น บวกกับพล็อตเรื่องที่โคตรจะเข้าใจยากเลย แต่มันก็คือบทพิสูจน์เช่นกันว่าแม้แต่ตำนานก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวไง ที่สามารถวิวัฒนาการได้ แต่ก็ยังไม่ลืมรากฐานความคลาสสิกนะครับ กว่า เจ็ดสิบ ปีความยิ่งใหญ่ วันนี้ยามาโมริผู้ออกแบบก็ยังพิสูจน์เห็นว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ monster แต่มันคือตัวแทนความขัดแย้ง ระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่พวกเขาไม่อาจเข้าใจนะครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะชอบดีไซน์นี้หรือเปล่า เพราะบางคนก็ไม่ชอบดีไซน์ของ Singular Point เท่าไหร่เนาะ บางคนเนี่ยก็ยังคิดถึงร่างคลาสสิกอยู่ แต่ Singular Point ก็ได้ทำสิ่งหนึ่งสำเร็จนะครับ ก็คือการจุดประกายการถกเถียง เป็นแรงบันดาลใจครั้งใหม่ ให้กับแฟรนไชส์ให้ยังคงมีชีวิตต่อไป เพราะภาคนี้หลายคนก็ยังดีเบตอยู่เลยนะครับว่าตกลงมันยังไงกันแน่ เพราะเรื่องแม่งมึนเหลือเกิน บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะครับ เรียกได้ว่าตำนานก็อดซิลล่าเนี่ยมันไม่เคยตายเว้ย มันก็แค่รอวิวัฒนาการนะครับ ก็อยู่ว่าแต่ละภาคจะไปไงต่อ อย่าง Minus One นี่คือคือสู่สามัญใช่ไหม ก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปว่ายามาสกิเนี่ยเขาจะทำภาคต่อ หรือว่าจะเอาก็อดซิลล่าไปสู่รูปแบบใหม่เลย แต่ยามาสกิเป็นสายโอซาคุอ่ะก็น่าจะทำก็อดซิลล่าสายโอซาคุเหมือนเดิมแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นไงกับดีไซน์ของ Godzilla Singular Point ชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากันไอ้สี่ฟอร์มเนี่ย ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ